เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเหตุผล
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนสุหมองสุบอน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นดอกบ่ได้ไหมหรือได้ไหม
เป็นดอกกระดอกมาแล้วนะ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
มันเป็นดอกมาแล้ว
สบายดียามเช้าๆพี่น้องเนาะ
นี่แหละที่เด็กที่เด็กพบกับลูกลูก
ฮะเป็นน้อยก็อยากไปน้ำมึงด้วยนี่
มันเป็นยอดมันได้
เกลือมันแล้วบ่นี่นะ
ที่เป็นพวกกำลังปลูกลี
อันนี้มันเอาไปใส่ฝุ่นบ่อันนี้
พอกับสองน้องมินี่เก่าคือเดิมพี่น้อย
ไม่เรียกอะไร
แน่
เขาเขียนในคลองนี่แหละ
เอาละครับจะพยายามกูละครับกูบ่กูบ่ขึ้นมาสุดกูพอ
แล้วแล้วว่าเพิ่นคุดนี่แม่
น้ำลงนะ
อาน้ำเราเออ
วดพัก
ยัง
มาแล้วให้มันซึมมา
ว่าข้าวโพดออกดอกแล้วมันเป็นหมากใหญ่แล้วบ่ฮะ
แล้ว
โอ้ย ได้เป็นคนเอาอันนี้
นี่ก็
ได้คนคนออกมา
ไปไปอุ้มพี่น้อยเหรอ โอ้ยแม่น้ำขึ้นมาเหี่ยงกับมันนี่แม่
เออเขาเข้าไป
เอ้า
สิพากันย่างลัดไปใช้บาทนี้เนาะ
เขาที่ดูเขาแล้วเขา
เออลืมว่า
เขาจะเอาปลามาใส่ลอกมาเลย
เออ
ไปงานแต่งพี่น้องเอ้ย
ว่ะ
งานแต่งจ้า
มันใกล้ไปนะบ่คือพากันย่างไป
ห่าง
ปลาใส่ลอก
ห่างเงิน
ข้างหน้า
ห่างหน้า ถ้าหยอกภาษาคือเกินไปเนาะ
<laughs>
มันบอกเป็นภาษาขางนะฮะภาษาเขาอยู่
โดย ห่างหน้าซุ่มเฮาเองเนาะ
แม่นพี่น้องเนาะข้างเทียงเจดำลงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
น้องทั้งพ่อเฒ่า ไง
ข้างเทียงเจดำลงไปนี่แหละนี่เด้ใกล้ๆกันนี่แหละ
แม่เขาเจ้านะเป็นเป็นร้านพ่อใหญ่ พ่อโตพ่อทวดเฮา
อืม อ้าเท่าข้าวโพดเพิ่น มาแค้นทะลุทะลิทั้งเทิงเพิ่นนี่เด้จะงามอยู่บ่
อืม
ได้ได้
เมื่อน่ะก็เขาน้อยมาเขาน้อยบ่ได้เข้าสวนมาเอ้ย
แล้ว ป้านี่
คือถือข้าวโพดไปละ
เท่าไหร่ก็ปะ
เออแล้วเนาะ
หน่วยห้าบาท
ลูกละห้าบาทเลย
เออแต่เก่าคือหน่วยละสิบบาทพุ่นเนาะ
จะได้พูดทองเลย
งามได้ผู้ทางนั้น
มันพูดท้องไหน
ต้นละสามผักสามหอก
เออถมคุ้มแล้วบ่แม่
ทมคุ้มบาดนี้แล้วก็เอาน้ำใส่เต็มให้แล้วก็ทิศหนึ่งจากเอาเข่า จะสบายโดดเด้อบัดนี้มันใหญ่ครับนี่
เออ โดยโดยโดย ไปเด้อไกลไปเด้อ ไปงานแต่งพี่น้องเอ้ยงานดอง
ซอยอันนี้
ต่อเอานั่นแหละ
ฮะ
ต่อเอา
เลาะอีกเลย ตรงนี้สมควร
บ่ป้าเราเรารุ่นเดียวกับเจ้ากับเจ้าบ่
เขารุ่นเอื้อย
รุ่นเอื้อยเจ้าอีกบ่
แต่ว่าเป็นหมู่เดียวกันเป็นไอซีนำกัน
เอ อ เออ
น้อยนี่
โอ้ย
เออรุ่นเอื้อยเจ้าอยู่
เออ พร้อมใช้ใหม่ป่ะ
เราเราบ่ได้
โอ้ยใหม่มันเป็นรุ่นพวกนี้บอก
บ่ป้า เราบ่ได้เคยได้ครอบครัวบ่ฮักก็สิแต่งนี่
เออมันก็จะแต่งเนาะ
เออ
เออสาวแก่เนาะ
บ่ได้ เออสาวแก่
สาวใหญ่พี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นจะได้ลูกได้หลาน
สาวใหญ่สาวใหญ่
น้องหลานก็จะได้หลาน
อายุประมาณ
รุ่นเขาอัน รุ่นเขาที่ไอ้ว่างเขา
เออสี่สิบแล้วเนาะฮอดแล้วเนาะ
เออ
อันเฮ้ยเขาเฮียนของเดียวกัน
บ่สี่สิบ
อืม
เก้าสามแปดนี่นะ อีน้องนี่เนาะ
โน่น
ผมก็อีน้อง อีน้องแล้วก็อีใหม่ ใหม่แล้วก็บักห้ำ
ทำอะไรกับนางบอก
อีนางเอออีนางอีน้องหลานจะได้ลูก
กลางป่าเลยพี่น้องเอ้ย
พันเป็นสูบเป็นตา
บ่ได้กินสิบ่ไป
พันนอนลายพันลายขันหูมันนอนเหนือ
เพิ่นบ่ได้กินสิเพิ่นสิไปหยัง
แจ้งน้ำเจ้าแล้ว อืม
ไป
มาแต่ใช้อีกเขาเจ้าสิว่าแล้วย่างลัดป่ามา
ไม่อยู่เออไม่อยู่แล้วกันน้องผู้ใหญ่
บ่ได้ปล่อยปลาจักโตจำได้เนี่ย
น้องผู้ใหญ่ การนั่งบ่ไม่ได้บ่อย
อืมบ่ได้ปล่อยจักโต แม่นไว้แต่ว่าปลาซิวปลาคอมันสิลงมาตามท่อ แต่ว่าปลาปล่อยนั่นบ่ได้อืม
อันนี้เฮือนเจรันเด้อทางนั้น
เนี่ยเจ๊ดำบ่นะ มันเจ๊ดำพี่น้องเอ้ย มีคนแล้วบ่ เฮาคือมาแต่เช้าแต่เช้าแท้นี่
ฝากข่อย มันบ่เวอร์กันแล้ว
ปาทะ เจ้ากินหยังมานี่เจ้ากินเลือดมาบ่เนี่ยฮะ
มีเลือดนอกเนาะ
อือ คนมาแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อืมพอเอกำลังมา พี่น้องเขาเจ้าอยู่บ่ อืม ปาเถอะเต้นภายหลังเลย ก็มาพี่น้องเอ้ย
ให้มีแต่เปิดเพลงครับ
อืมเขาจะปิดจบดี คนกำลังมาพี่น้องเอ้ย ยังเศร้ายังเศร้า
ยังลงโต
<laughs> โดยโดยโดยยังบ่ลงตัวใช่ปะ โดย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  ไปดีไปดี <laughs> อ่าเท่าพี่น้องเอ้ย ครับผมต้มเสียบพี่น้องเนาะ อืมเจ็ด สามสี่ลังโดยโดยสบายดีไหมไงสบายดี
ยังหนาวๆอยู่
ไม่ไง <laughs> ไปได้หาย
เดี๋ยวคุยเนี่ยอยากหานะ
อืม พี่น้อง หลายผู้หลายคนพี่น้องเนาะผู้บ้านไก่บ้านไก่เนี่ยมาเห็นมาพ้อกันเมื่อนี้
พุ่นผักน้องอียอลง
อืม
ไปแล้วกับบ้านน้องอียอกับบ้านโคกสะอาดแล้วก็บ้านอีหยังแล้วจังแม่นบ้านนั่นน่ะ
เด็กเสิร์ฟ โอ้จัดคักอะไร
พูดหย่อนสิเป็นแปรของแต่ว่าไกลเอาแต่ไกลว่า
กูว่าน่าจะสิเมื่อเลย
เออเขาจิ้มแขวสิเมื่ออะไรเด้ เขาจะมาแต่เช้าแต่เดิม
ไปจะบ่าว
อืม
โอ้พี่น้องบ้านศรีวิไลใต้ก็มาแต่ดึกเนาะ หิวข้าวหิวน้ำมา
เฮาบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยมาซื่อๆมาซอย ซอยดองซื่อ
เด็กเสิร์ฟจิ้งหรีด
ๆอืม น้องลีด
มานอน มันคืออ้วนขึ้นวะ
อืม
<laughs>
มาได้ผัวเป็นผูกขึ้นเนาะ
ก็โสดเลยแม่
โอ้สร้างก็อยู่ในสร้างวะนี่
แม่นบ่ โสดแล้ว
ชนอีกแล้ว
มันคือโสดไว้ขนาดท่านได้ลูกได้เต้า
มาเลย
บอกไม่ไงโสดแล้วค่ะ
ทีมงานสร้างได้นี่ได้
แล้ว เออแม่
เออ แล้วก็ให้ลูกได้เต้าแล้วกันจะโสด
ทีมงานสร้างรถเพ่รถห้างกินข้าวแล้วเมื่อเมียนเด้อคืนนี่ส้นกันกองอยู่หน้าห้านสร้าง
อืม
หัวลอยลูกลุงดมอัดกันกับหมอพ่น กงเป็นเลขแปดเลย
พ่นใส่พ่นอันนี้
อืม
พ่น
ค่ะเฮ้ย พูดไปนั่งข้างปะ
โอ้
มามา
เชิญไปไง
หล่นในบัตตาสีบอล คนบัตตาสีบอลรอดพ่อมึงหล่น
ปลาโต
พอแล้วเลย
เร็วเลย
มันไม่พอ
อัน
เอากินกินแซ่บๆ
บ่พออัน
กินไปไง
เมื่อน่ะผู้ขาเบิ่งในคลิปนั้นไผก็หลุดมาได้ของไผไผก็หลุดไผก็เสีย
เบิ่งเอายามาหาแม่ใหญ่ก่อน เป็นสูตรเลยได้เนี่ย
วานโอ้ยน้ำลด
แบบสุกแบบดิบ
โอ้ นางแววนะบ่
ก็แกง
นางแววบ่
แม่นบักมี่ลูกอันลูกปลาแยง
อืม อ่ะเอาจะเอาไปยังไปหุ่นจะเอาไปกิน
ข้างแห้ง
โอ
บ่ได้ลักดอ้กเอาซื่อ
มากินดิบ
บ่
แม่นความเล่า
ๆเอากระแจให้แน่บ่ให้กระแจถอดคอบิดไปเลย
เออ
ขาน้อยก็ได้ยิน
ข้างยา
เห็นแต่ข้าเจ้าอัน
โอ้
เว้าดอกข้าเจ้าถามขาน้อย
พอไม่นี่กินคนเดียวเฮ้ยกินเต็มที่เลยเฮ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเถอะนะ
น้ำแข็งน้ำก้อนนี่เด้อมีบ่
สังเกต
มีเอามาใส่เบียร์หน่อยจักหน่อย
อืม
โอ้ยจะเบียร์ไปฆ่ากระดา
แจ่วกินกับต้ม
ฮะ
ฆ่ากระดาอะไรตัว
โอ้ยมันมันบ่ได้ถอนเบียร์เข้าไปมันเศร้ากระด้างนะมียายสอนเอ้ย
บ่
อุ่นชุยๆอยู่จังเนาะพ่อ
ดึกเข้าไปโบกหนึ่งอุ่นซี่เลยเด้
เพื่อนอยู่ข้างป่า ข้างนา
ดีแล้วผมบ่ได้กินเละ
ลืมบอกจิ้งหรีดว่าเอาแก้วมาให้หน่อย
เออ
กินก่อนนะแม่ใหญ่เอ้ย
เป็นแม่ครัวบ่
เอามากินอันนี้มันแกงนี่มันตุ่ม
เออ เนาะ
อันนั้นบอนซอย บอนจดสื่อซอยงานแต่ง
เอา
จะได้บอกที่
เอาว่าเจียวสิบอกว่าห้ามเอามา
มันนั่นแม่กลัวจะอย่างเงี้ยน้ำปลา
เออแก้แล้วเนาะเออ
น้ำปลาลงไปนัวลงไปตก ลูกชอบเพียงมันแม่นบอก
ตับสิ้นพี่น้องเอ้ย
น้ำใหญ่คุยใส่คุยใส่รถนี่
อืม
อืมสกเหล็ก
คือใจเนี่ย
สกเหล็ก ใครเรามาก็ไม่ใหญ่เบิดก็เอิ้นเอาเนาะ
เออนั่นแหละ เขาบอกกระปุดเนาะบ่เห็น
มันจังบ่ยุ่งยากหลายแนว
เมื่อวานหนึ่งของแท้มันกัน ไปหมดแล้วแม่ แม่เรือเราไปหมด
ตะเรือนี่
อย่างมาข้างหลังนี่
ตะเรือ
คุณคุณคุณ กำลังจกกระเป๋า
บาง
ปีหลังมาละ
อืม
ผัวสะเพื่อมาเลย
อืม
บาวแดงน่ะ
คุณคุณ บ้านพม่านะ
บาวแดง
แซ่บบ่เฮ้ย
แล้วมันจะ
ผู้หญิงนะ
พี่เจ้า
ผักอิหยังจะกิน นะอันนี้เอ้า
หางก็มันอาซูนนั่น
ผักอันมักตูมก็มีเลย
จะใครแล้ว เอาเรื่อย สั่งอาแล้วนะ
อืม
กินมันเต็มที่เลย
ต้องจ่ายมาแล้วอืม
เขาโคเจียวแล้วจำกันนี่หนู บ่ไม่ยากเด้ออันกับใส่น้ำปลาแล้วกับแป้งนัวแล้วก็
เออ บ่มีปูมีปลาบ่
เราจะนำป้ากับปึงนัว
อืม
บ่มักเพียบ่เฮ้ย
แล้วก็ไม่มีกระใส่แล้ว
ถ้ามีเพียก็สิเพีย
ถ้ามีเพียงใส่เพียเด้อ
แล้วร่างตัวลงมา อยู่ได้ไง มือกันล้างนี่นะนี่นี่นี่
อืมอืม
เขาจะเกือบมานะ เจอกันอยู่สุวรรณหนังรถเครื่องเทศมานำกันเมื่อวาน
อืม
แล้วก็มาแต่ไทยบ่
ยันแม่นนั่นแล้ว
สวรรค์เนาะ
พอถามมอนมาปูมบ่
อืม
มาพี่ไอ้
เออผมมาแต่คืนนี้แล้วนะ โคตรใหญ่เออ
กูเห็นกูเห็นมาอย่างนั้นน้อยเดียว
โอ้ย
ไปมีน้ำก้อนเอามากินแก้หนาวหน่อยเด้อ เย็นเบี้ยแต่จักบาทจะว่าห้อนอูหรือว่าจัก
มันอย่างไรก็เป็นเด็กเสิร์ฟบ่
เพื่อนนี่เด้อจะออกไปนอนหน้า
ฮะอย่างไอ้
ทำได้ไว้ป้า
เออเออ
น้องก็มาอัดกันอยู่หน้าเพื่อนเฮาหน้าห้านเทียนมันก็จุ้ยขึ้น เห็นบ่รถห้าง ตามข้างลงมาพ่น มาพ่นกับมัน
เราบ่ได้กินบ่นางโตน่ะ
เลือด ว่าเขาแถวหลัง แล่นมาแนมใส่ตาสูงมาพ่นว่าบ่มีตา มาร้อยบ่มีตาบัดหลัดหลัด เล่นขวางมาหามาพ่น มาพ่นมาอัดใส่จักอยู่จ้องห้องตีลังกาทวน รถมอมอร้อยยืมรถวิ่งไม้บักล้นมา
เว้น
มูลในปุ้ย
ปุ้ยเสือทั้งนาน่ะ
อยู่เซิงได้หรือบ่ใหญ่แถวใด
เด้นั่นบนท่อนั่นนาเอื้อนก่อนน่ะ
โอ
บุญได้บ่
้
หมอร้อยน่ะสักกระโยงขึ้นบนอันดินขาวๆบนเป็นพื้นเด้
อืม
โตนมาได้ทอบัดนี้มันมันเลยสิสิโค้งไปทางห้างเทียนมันบ่ไป
บุญแต่บ่ตายค่ะที่เนาะ
มันหลัดสี่มาหาหมอพ่นหมอพ่นอัดตั้มหมดเลย
สั่นละโอ้ยอีพ่อเอ้ย
หมอร้อยนี่คือผู้กิ้งอยู่เสาไผ่หมอเทียน หมอพ่นก็เจ็บนักเติบหมอพ่นน่ะท้าหมู่ความก่อน
พี่น้องพอมินี่ซอยร้อยบาท ตูดกินเกือบส่งขาด
ถามมึงเพิ่นได้คอยไปจะไล่
ซอยอยู่ร้อยบาท โอเค พี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
ตามกระแสชื่อบ่น่ะ